สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะโอ๋นะคะ วันนี้จ๊ะโอ๋จะมารีวิวรถรุ่น Ford Open Cab นะคะ รุ่น XL Street นะคะ ราคาเบาๆเลยค่ะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ เรามาดูความหล่อรอบคันกันนะคะ วันนี้ มาเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ สวยงาม มาพร้อมกับโลโก้ Ford นะคะ ด้านหน้าตัดสติกเกอร์นะคะ ตัดลายเข้ากับตัวรถได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนล้อแม็กให้กับลูกค้านะคะ แต่ว่าสเปคยางจะใช้ยางเดิมนะคะ นี่เลยค่ะ หล่อๆนะคะ ใช้ยางเดิมนะคะ เป็นยางดันลอปของจากโรงงานเลยนะคะ สองหกห้า อาร์ เจ็ดศูนย์ ทับสิบหก ค่ะ ล้อแม็กลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาดูรอบคันกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้ราคาไม่แรงค่ะ เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ใช้โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ย้ำนะคะ ใช้เงินรับรถศูนย์บาทนะคะ จะมีเพียงแค่มัดจำป้ายแดงค่ะลูกค้า ที่ส่วนนี้ลูกค้าต้องชำระเองนะคะ แล้วก็จะได้คืนในวันที่เปลี่ยนป้ายขาวนะคะ อ่า ล้อแม็กตัวนี้นะคะ เราก็ทำโปรโมชั่นให้กับลูกค้าฟรี ฟรีดาวน์แล้วก็ยังฟรีล้อแม็กรอบคันอีกด้วยนะคะ สามารถเลือกแบบเลือกลายได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เรามาชมด้านในกันนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้วเลยนะคะ อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในหรูหราเลยค่ะ นี่คือ Open Cab นะคะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาครบนะคะ เชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะคะ ปรับเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ มีระบบปรับไฟนะคะ เป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะคะ ภายในกว้างขวางเลยค่ะ อ่า ชมด้านในกันนะคะ ตัวนี้เรายังไม่ได้แกะพรมนะคะ เรามาให้ลูกค้านะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ จ๊ะโอ๋ฝากโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ Ford Pro ดีๆนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีล้อแม็กค่ะ ค่ะ ขออนุญาตฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ